สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพามานะครับ ตอนนี้พี่เสือพามาดูนะเหตุการณ์ล่าสุดที่บริเวณลานองค์ปู่ปาริจิตนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับผม อ้าวนะครับ นี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เหมือนจะเป็นมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ยังไงไม่รู้นะฮะหรือบิ๊กไบค์นะครับ กำลังขับวนมาวนมาวนมาแล้วนะครับผมนะมาแล้ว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 นะฮะ นะมาส่งจากกรุงเทพเลยนะฮะนี่นะรถคันนี้มาส่งนะมาจากกรุงเทพเลยทีเดียวนะครับผม มาส่งแล้วนะฮะมาถึงแล้วนะฮะขับโดยโอ้สตอรี่นะฮะลูกชายลุงจิมมี่เรื่องจริงนะครับ
หน้าก่อนหน้า
ยี่ห้อฮอนด้า
ไม่ยอมลุกนี่ขับเอารถมอเตอร์ไซค์
สีอะไรอ่ะลุงจิม สีม่วง
สีม่วง
ยอดมากเลยอ่ะ
สีม่วงน้ำเงิน
ขับได้ไหมน่ะ
สีม่วงแกมน้ำเงินนะฮะ
ยังไม่8 นาทีน้องโอ้จะเปลี่ยนให้พ่อจิมขับ
มันต้องไปตั้งไอ้นั่นใหม่ก่อน
ต้องให้ลุงจิมขับนะ
จ้ะ รถลุงจิมหรือรถน้องโอ้ไม่รู้นะคะ
ตั้งคาบูใหม่
รถลุงจิมลุงจิมบอกว่าเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่วัยรุ่น
เดี๋ยวไปเอาตังค์มาให้
อ้าวยังไม่ได้จ่ายตังค์
ยังไม่ได้จ่ายตังค์
เก็บเงินปลายทางยังไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะขับไปก่อน8 นาทีค่อยจ่ายตังค์อ้าวไปแล้ววู้ <laughs>
ไม่ครบ 8 นาทีก็เลยต้องขับต่อ
ไปแล้วนะฮะ
ฮะ อันไหนครับ นี่แหละ
เก็บเงินปลายทางนะฮะ ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะเขาขับก่อน
เมื่อก่อนลูกสาวจะนั่งอยู่ตรงนี้ อ๋อ ตัวเล็กๆเวลาเขาร้องไห้แล้วผมก็เอามือเขาเคาะตรงนี้เคาะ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  พอเขาหลับปั๊บเขาก็คอหัก แล้วก็เข้านอนคือเป็นรถกรอบลูกในสมัย30 กว่าปีก่อน
30 กว่าปีก่อน
ตัวนี้มันรถญี่ปุ่นแล้วนี่ ราคาไม่แพง
ค่ะ
10,000 กว่าบาท
อ๋อเหรอ
โอ้10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
แมนยูบอ10,000 กว่าบาทอ่ะ
10,000 กว่าบาทมันต้องมา
มาซื้อ
ไหนล่ะ
ติด พี่เน่งขับลองดู
รถกอบน้องโอ้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเหรอ
ผมเหรอ มันเป็นเกียร์วนนะ
ไม่เป็นพี่สาวเป็นคันแรกของแก
เกียร์วนนะเกียร์วน
รถกอบน้องโอ้หลับ ตอนเด็ก
หน้าหนึ่งแล้วก็ถอนถอนถอน
หน้าตกเกียร์หนึ่งอ่ะถอนลงเกียร์สองอ่ะกระตุกขึ้น
คาร์ดนะมีคาร์ดนะ คาร์ดนะ มันมีคาร์ดนะ
แล้ววันนั้นผมขับรถพี่เน่งแหละผมฟ้องพ่อเลยวันนั้นอ่ะ
มันต้องดึงอานขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอาน
เรียว
อ้าว
แค่นี้
อามพี่เน่ง
ไม่เคยขับคาร์ดไม่เคยขับ
มันไม่กล้าขับคาร์ด
มันคาดได้เลย
มันขับยากนะถ้าขับคาร์ดใครไม่เคยขับ
ๆไม่เคยขับ
สวยสวยมาก
เออ
ลองลองนั่ง แล้วก็เข้าเกียร์ก็ไปได้
แมงกะบี้
มันเป็นคาตัวนี้
มันมี
ผมเหรอ ที่พี่บอกมันเกียร์วน
เกียร์วน
วันมะรืนค่ะ
มันจะอารมณ์พี่เคยขับ KR ไหม
ออกจาก
เกียร์หนึ่งครับ
เกียร์หนึ่งกระตุกลงเกียร์สองกระตุกขึ้น กระตุกขึ้นเรื่อยๆทีนี้
อ๋อ
ตรงนี้ครับ
ถ้าขับ KR เป็นก็จะขับอันนี้เป็น
ไม่
แล้วขึ้นไปได้กี่รอบ
ถ้าเราขับรถคลาสเป็นก็จะขับเป็น
4 3 3 ขึ้นสาม
ขึ้นสาม
ใช่
โอ้ถ้าเราขับรถคลาสเป็นก็จะเป็นใช่ไหม
ก็เป็นเหมือนกันถ้าคลาสเป็น
แล้วต้อง กำคลัตช์ไหม
กำไหมพี่
ลองดูนะคะแม่กบี้จะลองแล้ว
ขาถึงหรือเปล่า
ตัวยางตัวยางตัวยางแบน
เอาอานขึ้นหน่อยได้ไหมปรับอานขึ้นหน่อยมันเตี้ยไปนิด
ตรงไหนครับ
มันน่ารักดีนะ FC นะ
ลองดูสิ
กำขาได้อย่าลืมขาได้หรือพี่ เกียร์หนึ่งกระตุกลง
เกียร์หนึ่งกระตุกลง
เกียร์สองกระตุกขึ้นทีนี้
เกียร์สองกระตุกขึ้น
เอาเกียร์สองขึ้นก่อน
โอ้โหรถเล็กไปเลย
รถเล็กไปเลย
โอ้ไม่ได้มองเลย ฮะอย่าเสาไฟเอาไว้เสาไฟเอาไว้
<laughs> อะไรนะพี่แดง
เสาไฟ
เสาไฟเก็บไว้ก่อน
สำหรับคลิปนี้นะครับ
อ้าว
ก่อนนะครับ
มาแล้วลีก
มาแล้ว
ลบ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 
โอ้โหหัวบานเป็นกระด้งเลยนะ
รถยิ่งตัวเล็กยิ่งเล็กไป
รถเล็กทันทีเลยนะรถเล็กลงทันที
เกียร์
ผมได้แค่เกียร์สอง
เออ
อะไรนะ
มันไม่ได้
หน่อยซ้อนท้ายหน่อย
มันซ้อนไม่ได้
อ๋อมันซ้อนไม่ได้
ซ้อนไม่ได้ครับมันให้นั่งคนเดียว
อ๋อ สำหรับนั่งคนเดียว
เมื่อกี้นี่เครื่องมันยังเย็นมันเลยมันยังดัง เงียบป่ะแม่50 ซีซีอย่างไงนี่
อ้าวเหรอ
นั่งได้แม่นะ
50 ซีซี
พอแล้วแม่พอแล้ว
อ้าว
ซ้อน
สามเบิ้ลสาม
ฮะ
เบิ้ลสามไปก่อน
เบิ้ลสาม เอาแม่ไปก็ได้ป่ะ ขึ้น
อ้าว
เกาะแน่นๆนะน้องนะ
ฮะ สกอยนี่สกอย
<laughs>
เจ้า ไม่แต่เจ้าเลย หมาน
อืม
ไม่ผมเหยียบผมกำเบรกไว้อยู่
กับเบรกไว้อ๋อ เออของพี่เน่งไงเอามา battle กันเลย เฮ้ย พาลูกชายไปเที่ยวแล้วลูกชายโจ้
โจ้ยกจอบนะอยากลองนะฮะ
โอ้ดูยางดูยางดูยาง
โจ้
มันนั่งสองคนไม่ได้
เฮ้ย
มันเยอะชก
ชก
มันลงแล้วเนี่ย
อื
ฮอนด้าแจ๊สเลยเหรอครับ
ม
อันนั้น
แจ๊สที่ไหนเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อน
เอาได้ยินหมดแล้ว9 มม
อ้าว เดี๋ยวถอน
เงียบไหมเครื่องมันเงียบไหม
เงียบ
เสียงเดินเบานิ่งมาก
ธรรมดามันจะเบากว่านี้นะเดี๋ยวจะให้เขาเช็ค แล้วก็ตุ้ม
น่ารักดี
น้ำมันเติมนี่บอก
เหมาะสำหรับวิ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยว
ต้องมีมุมหลบ
โหมันมาจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยมัน import นะ เนี่ยฮะทุกคนดูป้ายนะครับป้ายญี่ปุ่นนะฮะ
เขาซื้อมาแล้วเขาเก็บเขาไม่ขี่ไง
ป้ายมาจากญี่ปุ่นเลยนะภาษาญี่ปุ่นเลยนะฮะ
ไม่เปิดก็ได้
ป้ายทะเบียนเอ้าไหนป้ายทะเบียนน่ะ
9951เนี่ยนะภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
9951
ยางหลังยางใหม่เลยนะ ดอกยังเต็มอยู่เลยครับยางหลัง
เนี่ยนะสภาพยังดีอยู่นะ แล้วก็เครื่องยนต์ก็นิ่ม นะคะเดินเบา โอ้ทะเบียนสวยด้วย9951 ทะเบียน
เติม
เติมได้ไหม
ไปเลย ไปเลย เล็กๆน่ารัก
ครับ FC ครับจากที่เห็นนะครับผมลองขี่ดูมันอืดนะครับเพราะอืดเพราะว่ายางมันใหญ่นะครับ การออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
มันเป็นยังไงนะมันเป็นยังไงนะ
มันอืดครับ
อ๋อมันจะอืดนิดนึง
ผมบิดแล้วนะครับ ยางมันใหญ่ครับ
ครับ
ยางมันใหญ่
ครับผม
น้ำหนักมันเยอะนะครับ
นะฮะบรรยากาศ ยามบ่ายหลังจากที่ลุงได้แถลงข่าวนะฮะกับ ท่านทนายรัชพลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะฮะเลยอย่าลืมช่วยกันดูคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ